ความทุกข์มันเกิดจากความต้องการที่จะไม่ธรรมดา อย่างธรรมดาของร่างแก่ร่างกายต้องแก่ อยากไม่แก่มันก็ทุกข์นะ ธรรมดาของร่างกายต้องเจ็บไข้ได้ป่วย อยากให้มันไม่เจ็บไข้ ก็ทุกข์ ธรรมดาร่างกายต้องตาย อยากให้มันไม่ตายเราก็ทุกข์ จิตใจเรา ก็ต้องกระทบอารมณ์ที่ดีบ้างไม่ดีบ้าง จะเลือกเอาแต่อารมณ์ที่ดีมันก็ทำไม่ได้ จะห้ามกระทบอารมณ์ที่ไม่ดีมันก็ทำไม่ได้ ถ้าเราฝึกเรื่อยๆนะ อย่างจิตใจเรา บางทีบางคนอกหักเนี้ย ร่างกายเราก็ไม่ได้เจ็บป่วยอะไร ข้าวก็มีกินบ้านก็มีอยู่ สุขสบายเหมือนเดิม แต่พลัดพรากจากคนที่เรารัก ก็ทุกข์ ทุกข์เพราะว่ายอมรับความจริงไม่ได้ ว่าทุกคนที่เจอกันเนี่ยถึงจุดหนึ่งต้องพลัดพรากจากกันเสมอ ไม่มีใครหนีรอดได้ ไม่จากเป็นก็จากตาย เนี่ยถ้าเรายอมรับได้นะ วันที่คนที่เรารักพลัดพรากไป อาจจะตายไปหรือว่าไปอยู่ที่อื่นอะไรเงี้ย เรายอมรับความจริงได้ การพลัดพรากจากสิ่งที่รักนะมันเป็นทุกข์นะ และแต่ว่าไม่มีใคร หลีกเลี่ยงความพลัดพรากได้นะ ใจยอมรับความจริงได้ใจก็ไม่ค่อยทุกข์นะ หรือจิตใจเรายอมรับความจริงได้ว่าเราต้องกระทบอารมณ์ที่ไม่ดี เป็นครั้งคราวอะไรเงี้ย ไปเจอสิ่งที่ไม่ดี ใจก็ไม่ดิ้นรนทุรนทุราย ใจก็ไม่ทุกข์ อย่างเราเจอคนที่เราเกลียดนะ เราต้องอยู่ด้วยกันบ้านติดกันเลย หรือทำงานที่เดียวกันเราเกลียดเกลียด อยากให้มันหายไปจากโลกมันไม่หาย เราก็ทุกข์ แต่ถ้าเราวางใจถูกนะ อารมณ์ที่ดีหรืออารมณ์ที่ไม่ดีนะเราก็เลือกไม่ได้ กรรมมันจัดสรรให้เรานะ กรรมจัดสรร กรรมดีจัดสรรมาเราก็ได้พบแต่คนที่ ถูกอกถูกใจ เวลากรรมไม่ดีให้ผลเราก็เจอคนที่เราไม่พอใจ หรือกรรมดีให้ผลนะเราได้อยู่กับคนที่เรารักแล้ว ถึงวันหนึ่ง กรรมชั่วให้ผลมาตัดรอนนะ คนที่เรารักก็พลัดพรากไปนะ เราเรียนรู้ความจริง ของชีวิต นั่นแหละคือการปฏิบัติธรรม วันใดที่ยอมรับความจริงของชีวิตได้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในร่างกายในจิตใจ เราจะทุกข์น้อยกว่าชาวบ้านเขา ถ้าฝึกดีจริงๆเราจะไม่มีความทุกข์ทางจิตใจอีกต่อไป ความทุกข์ทางร่างกายนั้นหนีไม่พ้นนะ ขนาดพระพุทธเจ้านะวันที่จะปรินิพพาน ท่านอาพาธหนักถ่ายเป็นเลือด จะเดินไป ปรินิพพาน ที่กุสินารา เดินไปแล้วก็ต้องพักระหว่างทางด้วยนะไม่มีแรงจะเดินแล้วอดทนพยายามไป พักแล้วก็มีแรงก็เดินต่อเลยนะ นี่ขนาดพระพุทธเจ้านะ เวลาอกุศลมันตามมาให้ผลนะมันตามมาที่ร่างกายท่าน มันตามมาไม่ถึงจิตใจท่านแต่ว่ายังไงก็หนีกรรมไม่พ้น จนวันที่จะปรินิพพาน อกุศลเก่ายังตามให้ผลเลย พวกเราดีวิเศษแค่ไหนคิดว่าชีวิตจะต้องมีความสุขตลอดเวลา จะต้องมีความสุขทุกวันนะ ความสุขจะต้องยั่งยืน เราแต่ละคนก็ทำมาทั้งความดีและความชั่ว เวลากรรมดีให้ผลมาเราก็ได้กระทบอารมณ์ที่ดี กรรมชั่วให้ผลมาเราก็ทบกระทบอารมณ์ที่ไม่ชอบใจ เกิดเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรห้ามไม่ได้ ไม่มีใครเหนือกรรม นะ นี่ถ้าใจเราเข้าใจความจริงของชีวิตนะชีวิตเป็นอย่างนี้แหละ เดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้าย ชีวิตนี้ไม่มีอะไรยั่งยืนไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตนี้ลงท้ายก็ถูกความทุกข์บีบคั้นแสนสาหัสนะ จนร่างกายแตกสลายอยู่ไม่ได้